สุดท้ายเรื่องนี้คุณต้องรีบออกมาพูดให้เร็วที่สุดถ้าคุณไม่พูดให้เร็วที่สุดเรื่องนี้มันจะทำให้คนเนี่ยไปคิดกันต่างๆนานา อ๋อ นายมีผู้หญิงคนอื่นใหม่อ๋อใบเฟิร์นมีคนนี้ผู้ชายคนใหม่แล้วอ๋อเป็นเพราะแม่เขาอย่างนี้ไงข่าวนี้มันไปหมดทุกอย่างเลยเพราะฉะนั้นเนี่ยคือพี่มองว่าถ้าออกมาพูดก็ออกมาพูดได้
ทำเอาหลายคนนะคะต่างจับตาในความสัมพันธ์อย่างหนักค่ะแล้วก็ขอให้เป็นเพียงแค่ข่าวลือสำหรับนางเอกสาวแล้วก็พระเอกชื่อดังนะคะอย่างนายณภัทรเสียงสมบุญแล้วก็สาวใบเฟิร์นพิมพ์ชนกลือวิเศษไพบูลย์ค่ะที่มีข่าวลือว่าความสัมพันธ์นั้นเนี่ยอาจจะเลิกรากันแล้วหรือไม่ หลังจากที่ทั้งคู่นะคะได้กลับมาจากทริปสวิตเซอร์แลนด์ค่ะพร้อมกระแสข่าวลือว่าความรักทั้งคู่นั้นเนี่ยสั่นคลอนก่อนที่เรื่องราวนะคะจะบานปลายค่ะเมื่อเหล่าบรรดาชาวเน็ตนะคะต่างโยงไปที่ตัวแปรสำคัญอีกคนนึงค่ะอย่างแม่หมูพิมพ์ผกาเสียงสมบุญหรือว่าคุณแม่ของนายณภัทรหรือไม่ก่อนล่าสุดนะคะดูเหมือนว่าจะเป็นเรื่องใหญ่ค่ะเพราะทางด้านของพระเอกดังนะคะนายณภัทรค่ะนั้นก็ได้ออกมาโพสต์ล่าสุดแล้วค่ะว่าตอนนี้นะคะทั้งคุณแม่หมูพิมพ์ผกาแล้วก็ใบเฟิร์นพิมพ์ชนกค่ะกำลังเจอผลกระทบอย่างหนักในขณะที่ทางด้านของคุณหนุ่มกรรชัยนะคะก็ได้ออกมาเตือนค่ะว่าให้ออกมาพูดเรื่องนี้เนี่ยให้เร็วที่สุดก่อนที่เรื่องราวนั้นจะลุกลามบานปลายก่อนที่ล่าสุดค่ะนายณภัทรก็ได้ออกมาชี้แจงด่วนแล้วค่ะต้องบอกว่าก่อนหน้านี้นะคะจากกระแสข่าวลือความรักสั่นคลอนของทั้งคู่ค่ะทำเอาเรื่องราวบานปลายไม่น้อยนะคะเมื่อชาวเน็ตค่ะต่างขุดโพสต์ต่างๆของแม่หมูกันออกมาอย่างมากมายไม่ว่าจะเป็นโพสต์เก่าหรือว่าการตอบคอมเมนต์นั้นนะคะว่ามีส่วนทำให้ทั้งคู่ไม่ว่าจะเป็นนายณภัทรหรือว่าใบเฟิร์นพิมพ์ชนกเองเนี่ยมีข่าวลือรักร้าวหรือไม่ซึ่งเรื่องราวนะคะก็เกิดขึ้นค่ะเมื่อชาวเน็ตเนี่ยต่างอินกับข่าวนี้เอามากๆแล้วก็วิพากษ์วิจารณ์กันไปยังแม่หมูพิมพ์ผกาแรงอยู่พอสมควรซึ่งล่าสุดค่ะวันนี้นะคะ 26 มิถุนายน 2567 ค่ะทางด้านของพระเอกดังนายณภัทรนะคะก็ทนกระแสดราม่าไม่ไหวได้ออกมาชี้แจงแล้วค่ะโดยได้มีการโพสต์ระบุข้อความผ่านอินสตาแกรมส่วนตัวเอาไว้ว่าขออนุญาตใช้พื้นที่ในการชี้แจงเบื้องต้นครับก่อนที่ทุกคนจะมีการคาดเดาหรือก่อนที่เรื่องราวจะลุกลามไปมากกว่านี้เพราะตอนนี้มีการสื่อสารกันออกไปทำให้ใบเฟิร์นครอบครัวใบเฟิร์นรวมถึงตัวผมและคุณแม่ได้รับผลกระทบอย่างมากขอเวลาให้ผมได้จัดการปัญหาอีกสักนิดนะครับแล้วผมจะออกมาชี้แจงด้วยตัวผมเองอีกครั้งนะครับและผมต้องขอขอบคุณสำหรับกำลังใจที่ทุกๆคนนั้นมีให้ผมและใบเฟิร์นนะครับขอบคุณครับท่ามกลางคนในวงการบันเทิงนะคะที่เข้ามาแสดงความคิดเห็นแล้วก็ส่งกำลังใจให้กับข่าวดราม่านี้อย่างมากมายค่ะอาทิเช่นนางเอกสาวนะคะแต้วณฐพรค่ะที่ได้เข้ามาคอมเมนต์ว่า love the way you both are ซึ่งแปลเป็นภาษาไทยว่ารักในแบบที่คุณทั้งคู่เป็นต่อมาค่ะต้นหอมศกุนตลานะคะก็ได้คอมเมนต์ว่าเป็นกำลังใจให้ทุกคนนะคะ ขณะที่โอ๊ตปราโมทค่ะรุ่นพี่คนสนิทนะคะที่ไปขับรถด้วยกันกับนายค่ะก็ได้คอมเมนต์ส่งอีโมจิรูปหัวใจแล้วก็ชู2นิ้วนะคะขณะที่คุณตุ๊กกี้ชิงร้อยค่ะตลกชื่อดังนะคะก็เข้ามาคอมเมนต์ว่าเป็นกำลังใจทุกคนค่ะขณะที่คุณต่ายชุติมานะคะนั้นก็ได้คอมเมนต์ส่งกำลังใจไปถึงแม่หมูด้วยว่าส่งกำลังใจให้นะน้องพี่หมูด้วยค่ะพร้อมกับแท็กไปยังอินสตาแกรมของคุณหมูพิมพกาค่ะขณะที่ชาวเน็ตนะคะก็ได้เข้ามาคอมเมนต์ใต้โพสต์ของหนุ่มนายค่ะว่าภาวนาแค่โปรโมทละครหรืออะไรก็ได้ขอร้องอย่าเป็นเช่นข่าวลือเลยขอให้หัวใจทั้งคู่ไม่บอบช้ำเลยควรออกมาพูดหรือชี้แจงให้เร็วกว่านี้ด้วยซ้ำเพราะคนที่โดนโจมตีหนักที่สุดคือแม่ของคุณเองยิ่งเขาเป็นโรคซึมเศร้าอยู่แล้วด้วยไม่ควรที่จะปล่อยให้นานคือสังคมมันเป็นแบบนี้และคุณเป็นคนสาธารณะการปล่อยเฉยไม่รีบออกมาชี้แจงแม่ของคุณจะกลายเป็นแพะรับบาปของสังคมแทนซึ่งมันไม่แฟร์กับตัวเขายังไงขอเอาใจช่วยให้ผ่านช่วงนี้ไปได้ไวๆจริงๆความสัมพันธ์ยังไงมันเป็นเรื่องของคนสองคนอาจจะมีครอบครัวมาเกี่ยวหรือคนรอบข้างเกี่ยวบ้างมันไม่ใช่หน้าที่ที่จะต้องออกมาบอกเพียงเพราะกระแสสังคมบังคับให้ต้องออกมาบอกเลยว่าสถานะเป็นยังไงไม่ว่าจะเป็นยังไงขอให้ทุกความสัมพันธ์มันออกมาดีที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้นะคะเป็นกำลังใจให้เสมอ และเช้าวันนี้นะคะทางด้านของแม่หมูเองค่ะก็ได้สั่งทนายเจมส์นะคะทนายชื่อดังค่ะดำเนินคดีให้ถึงที่สุดนะคะกับสื่อปั่นโพสต์ล่าสุดค่ะที่นำโพสต์แม่หมูนะคะไปโยงกับข่าวลือนายใบเฟิร์นเลิกกันค่ะโดยงานนี้นะคะทางด้านของทนายเจมส์หรือว่านายนิติธรแก้วโตค่ะนั้นก็ได้ออกมาแนบข้อความว่าควรแยกให้ออกระหว่าง bio กับโพสต์ bio เขาอาจเขียนไว้นานแล้วอย่าเพิ่งโยงกันมั่วนะสื่อและก็ได้มีการระบุข้อความว่าคุณหมูพิมพกาสุดทนสั่งดำเนินคดีให้ถึงที่สุดข้อความใน bio กับโพสต์แตกต่างกันนะครับบางสื่อเอาไปปั่นว่าเป็นความเคลื่อนไหวล่าสุดของคุณหมูพิมพกาเสียงสมบุญทั้งที่ bio เป็นข้อความที่โพสต์ไว้นานแล้วไม่ใช่การโพสต์ในปัจจุบันแต่อย่างใดบางข่าวนำเอาคอมเมนต์ที่ถูกบันทึกไว้9ชั่วโมงมาปั่นกระแสข่าวซึ่งเป็นคอมเมนต์ที่ตอบแฟนคลับในกระทู้ที่โพสต์เมื่อ2สัปดาห์ที่แล้วการนำเสนอข่าวทั้ง2รูปแบบล้วนเป็นการนำข้อความเท็จมาเผยแพร่ทั้งสิ้นเป็นเหตุให้คุณหมูพิมพกาได้รับความเสียหายเสื่อมเสียชื่อเสียงถูกดูหมิ่นเกลียดชังกรุณาอย่าจับโยงกันมั่วจนลืมจรรยาบรรณนะครับโดยเฉพาะเรื่องในครอบครัวเป็นเรื่องละเอียดอ่อนควรตรวจสอบข้อเท็จจริงหากบุคคลต้นเรื่องให้รอบด้านก่อนนำเสนอข่าวครับเคสนี้คุณหมูพิมพกามอบหมายให้ผมดำเนินการทุกสำนักข่าวที่โพสต์ข้อความทั้ง2รูปแบบครับพรุ่งนี้โนติสออกเดินทางครับรอรับได้เลยขอบคุณเจ้าของโพสต์ที่เข้าใจครับโดยมีการบอกอีกนะคะว่าข้อความที่เป็นประเด็นอยู่นั้นค่ะเป็นข้อความที่คุณหมูค่ะได้โพสต์ไว้นานแล้วไม่ใช่การโพสต์ในปัจจุบันและคอมเมนต์เรื่องอุ้มหลานก็เป็นข้อความที่เม้นไว้เนี่ยตั้งแต่เมื่อ2สัปดาห์ที่แล้ว และเกี่ยวกับเรื่องนี้นะคะเมื่อวานค่ะ 25 มิถุนายนนะคะในรายการข่าวใส่ไข่ค่ะทางช่องไทยรัฐทีวีนะคะคุณหนุ่มกรรชัยค่ะก็ได้พูดถึงประเด็นนี้เอาไว้ว่าไม่รู้เรื่องนี้จริงๆต่อให้รู้ก็คงไม่พูดเพราะมันเป็นเรื่องของเขามันไม่เหมือนตอนคบกันบริบทตรงนั้นมันคือความสวยงามแต่อันนี้เราไม่รู้มันคืออะไรแล้วก็มีการแนะนำให้เรื่องนี้ทั้งนายและใบเฟิร์นให้ต้องออกมาพูดเนี่ยเร็วที่สุดเพราะว่าแต่ละสื่อเนี่ยจะนำไปเขียนต่างๆนานาซึ่งอาจจะทำให้เรื่องบานปลายไปกันใหญ่โดยหนุ่มกรรชัยนะคะได้กล่าวว่าเพิ่งจะได้เจอกับนายณภัทรเนี่ยเมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมามีการไปขับรถเล่นด้วยกันซึ่งนายเนี่ยก็ดูปกติร่าเริงไม่ได้มีท่าทีหรือว่ามาพูดคุยเรื่องราวเหล่านี้ให้ฟังแต่อย่างใด แต่พอวันรุ่งขึ้นเนี่ยก็เริ่มมีโทรศัพท์โทรเข้ามาหาตัวเองเยอะถามว่านายกับใบเฟิร์นเนี่ยเลิกกันหรอตัวเองก็ตกใจบอกว่าไม่รู้ไม่รู้จริงๆนี่คือเรื่องจริงและตัวเองเนี่ยก็จะไม่โทรไปถามด้วยเพราะว่ามันเป็นเรื่องส่วนตัวของเขาถ้าเขามีปัญหาหรืออยากโทรไปปรึกษาใครเดี๋ยวเขาโทรเองปล่อยให้มันเป็นเรื่องของธรรมชาติไปซึ่งคุณหนุ่มกรรชัยยังบอกอีกว่าส่วนตัวเนี่ยมองว่าเป็นเรื่องปกติธรรมดาของมนุษย์ทั่วไปที่คนเราอาจจะมีทะเลาะกันบ้างหรือเปล่าซึ่งก็ต้องรอให้เขาออกมาพูดก่อนอย่าเพิ่งไปคาดเดาอะไรกันแล้วบางสื่อที่อ้างรู้ข้อมูลวงในมาแล้วนำไปลงเนี่ยบางทีอาจจะไปทำลายความรู้สึกของเขาด้วยซ้ำบางทีมีการโยงไปถึงแม่หมูพิมพกาไปด่าแม่เขาทั้งๆที่ยังไม่รู้เลยว่าข้อเท็จจริงเป็นยังไงแต่ก็ด่าไปแล้วถ้าเกิดเขาออกมาบอกว่ามันไม่มีอะไรเท่ากับว่าไปด่าแม่เขาฟรีนะดังนั้นเนี่ยต้องรอให้เขาออกมาพูดเองและที่อยากจะพูดก็คืออย่าเพิ่งไปคิดว่ามันจะต้องเป็นแบบนั้นแบบนี้ต้องรอเขาก่อนให้เขาออกมาพูดก่อนอย่าเพิ่งไปด่าใครคนใดคนหนึ่งอย่าเพิ่งไปด่าแม่มันอาจจะไม่ใช่อย่างนั้นก็ได้สุดท้ายถ้าคุณรักนายคุณรักใบเฟิร์นจริงแล้ววันหนึ่งเนี่ยเรื่องมันไม่ได้เป็นแบบที่คุณคิดเท่ากับคุณเนี่ยไปด่าแม่เขาแล้วคุณเนี่ยจะมองตัวเองยังไงให้เขาออกมาพูดก่อนทุกอย่างเนี่ยมันเป็นไปได้หมดก่อนสุดท้ายค่ะคุณหนุ่มนะคะก็ได้กล่าวว่าเรื่องนี้ทั้งนายและใบเฟิร์นต้องออกมาพูดให้เร็วที่สุดไม่งั้นจะทำให้คนคิดกันไปต่างๆนานาแล้วแต่ละสื่อก็จะนำไปเขียนเรื่องราวต่างๆนานาซึ่งอาจจะทำให้บานปลายไปกันใหญ่แต่อาจจะต้องให้เวลาเขาก่อนเพราะว่าไม่รู้ว่าเขาเนี่ยกำลังคุยกันหลังบ้านหรือเปล่ายังไงเนี่ยก็ต้องให้เวลาเขานิดนึงอย่าเพิ่งไปคาดเดากันเองและในขณะที่ก่อนหน้านี้นะคะคนแรกค่ะที่ออกมาแนะนำแล้วก็เตือนแม่หมูพิมพกานะคะก็คือทางด้านของคุณบุ๋มปนัดดาค่ะที่ได้ออกมาบอกว่าแม่หมูเนี่ยควรหยุดโพสต์ทำให้ภาพของน้องนายเนี่ยมันเป็นลบได้โดยคุณบุ๋มปนัดดานะคะก็ยังได้เผยในรายการตกมันบันเทิงค่ะวันที่ 24 มิถุนายนที่ผ่านมานะคะว่าด้วยอารมณ์ของหลายคนเนี่ยตอนนี้มันมีโพสต์แล้วก็คอมเมนต์เนี่ยที่ไปลงกับแม่หมูอันนี้ขอพูดตรงๆเลยนะว่าอย่านะคือด้วยอารมณ์ของแม่หมูเนี่ยเราต้องเข้าใจว่าความเหงาอะไรก็ตามถ้ามองในมุมของผู้หญิงที่ปล่อยให้ลูกเดินออกไปมีแฟนไปเป็นผู้ใหญ่ก็ไม่ใช่เรื่องแปลกที่วันหนึ่งจะเหงาเพราะฉันไม่มีใครไม่ได้เจอเพื่อนทุกวันจะโพสต์ว่าเหงาก็ไม่ผิดนะแต่ในระยะยาวเนี่ยแม่หมูไม่ควรโพสต์อะไรนี่พูดจากใจเลยนะผลกระทบเนี่ยมันไม่ได้กระทบกับนายกับใบเฟิร์นอย่างเดียวแต่พอโพสต์เนี่ยทำให้ภาพของน้องนายเป็นลบได้ว่าไม่ดูแลแม่หรอไม่อยู่กับแม่หรอคนที่อินกับความสำเร็จแม่ลูกเนี่ยก็มีอยู่เยอะควรที่จะโพสต์มุมอื่นแทนแม่หมูเนี่ยต้องระวังโซเชียลนิดนึงแค่นั้นเองเพราะภาพข่าวลือกับโพสต์ต่างๆเนี่ยคนก็คิดว่าเป็นเพราะแม่หรือเปล่าอันนี้เนี่ยด้วยความเป็นห่วงด้วยความปรารถนาดีแม่ไม่ควรโพสต์อะไรแบบนี้แม่โพสต์เหงาแม่ก็บอกแล้วว่ามันไม่เกี่ยวกับเรื่องใบเฟิร์นแต่คนเนี่ยก็ยังคิดอยู่ที่ผ่านมาเนี่ยแม่หมูต้องผ่านการดูแลจิตใจตัวเองหนักเป็นภาวะจิตใจแม่หมูเองน้องนายเนี่ยก็ประคับประคองคุณแม่ทำงานของตัวเองไหนจะแฟนที่คบอยู่เขาก็ทำหน้าที่ได้ดีมากๆในมุมคนนอกการดูแลทุกคนจะอะไรก็ตามตอนนี้อย่าไปเขียนแรงถึงแม่หมูเยอะแม่หมูเนี่ยมีภาวะจิตใจที่บอบบางและสุดท้ายทางออกของบุ๋มเรื่องนี้ก็บอกว่าควรคุยกันกินข้าว3คนเนี่ยบางทีมันก็จบเลย ขณะที่ทางด้านนายณภัทรได้ออกมาโพสต์ IG แบบนี้นะคะทางด้านของเพจดังค่ะอย่างอีกี้ของแท้แอบแอบแอนะคะนั่นก็ได้ take action ทันทีค่ะโดยมีการโพสต์ภาพหนังสือชี้แจงของพระเอกหนุ่มนะคะแล้วก็มีการระบุข้อความเอาไว้ว่าน้องนายณภัทรเสียงสมบูรณ์ออกมาโพสต์ IG ขอเวลาอีกไม่นานเพื่อจัดการทุกปัญหาส่วนตัวขอร้องทุกๆคนอย่าเพิ่งคาดเดามันมีผลกระทบต่อแม่ผมใบเฟิร์นและครอบครัวใบเฟิร์นปลอกูบอกแล้วเตือนแล้วให้รอฟังจากปากน้องๆ และเอาเป็นว่างานนี้ค่ะเราก็ต้องให้เวลาทั้งคู่นะคะรอเวลาที่ทางด้านของนายแล้วก็ใบเฟิร์นค่ะนั้นได้ออกมาชี้แจงข่าวลือด้วยตัวเองกันอีกครั้งและก็ขอเป็นกำลังใจให้กับทุกฝ่ายนะคะหากเรื่องนี้ค่ะมีความอัปเดตคืบหน้าอย่างไร TOP DARA ไม่พลาดอัปเดตให้ท่านผู้ชมชมแน่นอนค่ะ ถ้าไม่อยากพลาดข่าวบันเทิงก่อนใคร อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ที่ YouTube Channel TOP DARA และแฟนเพจ Facebook TOP DARA ด้วยนะคะ แต่เดี๋ยวก่อนยังไม่หมดนะคะ อย่าลืมกด Super Thanks ให้กำลังใจทีมงาน TOP DARA กันด้วยนะ